สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดจากทางร้านเราค่ะ แบบนี้นะคะต้องบอกว่าเรียบหรูดูดีมากๆค่ะ จะใส่ออกงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ในชีวิตประจำวันก็กำลังดีค่ะ ไม่เวอร์จนเกินไปนะคะ แบบนะคะตัวนี้จะเป็นคอกลมปีนเล็กน้อยค่ะ มาพร้อมกับแขนกระบอกความยาวประมาณ 3 ส่วนนะคะ หรือคลุมข้อศอกค่ะ ในส่วนของคอนะคะ เราจะมีการเซาะลูกไม้นะคะ มาปรับตกแต่งให้รอบคอทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ มาแบบกำลังสวยนะคะ ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะคะกำลังดีค่ะ ตัวนี้นะคะมีช่องว่างระหว่างเสื้อนะคะ กับตัวคนนะคะ ใส่แล้วก็ไม่ได้อึดอัดนะคะ แต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้ใส่กำลังสวยค่ะ แขนนะคะ ตัวนี้เป็นแขนกระบอกที่คลุมข้อศอกนะคะ สุภาพเรียบร้อยค่ะ พิเศษของตัวนี้นะคะจะเป็นช่อดอกไม้นะคะ ที่ตกแต่งมาให้นะคะทำมาจากผ้าไหมสีเฉดเดียวกันนะคะ กับตัวเสื้อลูกไม้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าไหมนะคะ มีดอกเล็กและก็ดอกใหญ่นะคะทำมาอย่างประณีตสวยงามเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูงานด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นกระดุม 1 เม็ดให้ตรงที่ช่วงคอนะคะ ตัวนี้ก็คือจะลูกค้าจะสวมใส่ได้สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ของเราจะเป็นซิปหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะ ผ้านะคะ ตัวนี้เป็นผ้าโพลีนะคะ ดอกใหญ่ปักดอกคมชัดค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ จะมีการปักดอกคมชัด ตัวนี้คือไม่สากเลย คือละมุนผิวมาก แล้วก็ไม่แข็งเลยค่ะ ใส่แล้วก็คือสบายผิวนะคะ เนื้อแน่นค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะคะจะมี